สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับไม่เลยนะครับ นึกว่ามารีวิวรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เพราะคันนี้ใหม่มากนะครับ ภายในกลิ่นใหม่เตะจมูกเลยนะครับ และยังใช้น้อยจริงๆนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ และคันนี้นะครับเขายังเป็นรุ่นท็อปสุดตัวแต่งพิเศษตัว Elite Edition นั่นเองนะครับ และเป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เป็นสีขาวหลังคา Black Top นะครับออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ และราคาก็ลดลงนะครับ ประหยัดไปนะครับ มากกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ กับคันนี้เลย Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ Elite Edition นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน สอง ล้อ เป็นสีขาวหลังคา Black Top ได้ชุดแต่ง ของตัว Elite Edition นั่นเองนะครับ ภายในสีน้ำตาลนะครับ ออปชั่น ฟังก์ชันจัดเต็มมากๆ และวันนี้นะครับ ราคาก็ลดลงนะครับ จากป้ายแดงไปโห สี่ถึงห้าแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะวันนี้ไลออนคาร์ของเรานำมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้สดและจัดไฟแนนซ์ซื้อสดไม่บวกแวตซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไว้ได้เลยนะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดไปเลย เจ็ด ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับของแถมก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ฟรีค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการนะครับ น้ำมันให้เต็มถังวันรับรถ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้หนึ่งเครื่องนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศอีก หนึ่ง ปีเต็ม และคันนี้นะครับ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเข้าศูนย์ต่อนะครับ ดูแลกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ นี่และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับฟังก์ชัน ออปชันนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นตัว Elite Edition นะครับมีฟังก์ชัน ออปชันอะไรนะครับที่แตกต่างจากรุ่นย่อยอื่นๆบ้างนะครับ เพราะคันนี้เป็น Elite แท้แน่นอนนะครับ เข้ามาดูเลยนะครับนี่ด้านหน้านะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ กระจังหน้านะครับเขาจะเป็นสีดำนะครับนี่และในส่วนของสปอยเลอร์นะครับกันชนหน้าหลังนะครับพิเศษเฉพาะตัว Elite เลยนะครับนี่ด้านบนจะเป็นสีดำนะครับดำเงานั่นเองนะครับมีเรดาร์ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับควบคุมความเร็วนะครับ แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ มีนะครับในส่วนของอตัวอักษรตัวนูนนะครับคำว่า Pajero Sport นะครับ อันนี้ตรงรุ่นตามสเปคนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ และยังมีในส่วนของกล้องนะครับนี่ Smart View ส สามร้อยหกสิบ องศามาให้รอบคันเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบออโต้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ และในส่วนของสีรถนะครับ คันนี้นะครับเขาจะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ ยังได้หลังคา black top มาจากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีขาวดำนั่นเองนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของล้อแม็กนะครับ คันนี้จะได้ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นะครับ เป็นสีดำตรงรุ่นพิเศษเฉพาะตัว Elite Edition เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านในกันก่อนเลยนะครับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่เคยลุยน้ำนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ และคันนี้นะครับ ต้องย้ำเลยว่าเป็นรถสีเดิมทุกชิ้นนะครับ การันตีเลยนะครับ ไม่เคยมีการเคลียร์สีหรือเคลมสีเลยนะครับ ริ้วรอยนะครับสะเก็ดหินอะไรแทบไม่มีเลยนะครับ คันนี้นะครับโอ้สายจอดของจริงเลยนะครับ และในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะครับ และยังมีกล้องนะครับ Smart View สามร้อยหกสิบ องศามาให้รอบคันนั่นเองนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ มีนะครับในส่วนของกุญแจอัจฉริยะนะครับ หรือ Smart Entry Keyless นั่นเองนะครับ เพียงแค่กุญแจอยู่ในระยะนะครับ เราสามารถปลดล็อกรถนะครับ นี่กระจกก็กางเองอัตโนมัติเลยนะครับ และยังมีในส่วนของ blind spot นะครับ หรือ บี เอส เอ็ม นะครับ จุดเตือนจุดอับสายตา มีให้นะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ ออปชันฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเทียบในรุ่น segment เดียวกันนะครับ Pajero Sport ถือว่าให้ฟังก์ชันมาเยอะมากๆครับมีชายบันไดนะครับ มาพร้อม rack ราวหลังคากันสาดติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไฟท้ายนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ นี่ไฟท้ายจะเป็นสามเหลี่ยมสั้นๆ สวยๆ เป็น แอล อี ดี นะครับ นี่มีคำว่า Pajero Sport เป็นตัวพิเศษ Elite Edition นั่นเองนะครับ กันชนด้านหลังนะครับ เอกลักษณ์เลย เซ็นเซอร์รอบคันฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนี่ และเรายังสามารถใช้เท้าเตะนะครับ ปิดเปิดนะครับ เป็น kick sensor ก็ได้นั่นเองนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ และยังใส่พรมเข้ารูปเป็นสีน้ำตาลนะครับ ให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ โครงสร้างของตัวรถกันก่อนเลย บอดี้เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขันนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะเราจะรีวิวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับ เพราะคันนี้นะครับ สภาพป้ายแดงจริงนะครับ และเบาะนะครับ เขาสามารถพับนะครับ ได้เรียบเนียนมากๆนะครับ นี่พับได้เนียนนะครับ เพื่อเก็บนะครับของเก็บสัมภาระนะครับนี่และสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ ไม่เคยมีการใช้งานเลยนะครับสำหรับเบาะแถวด้านหลัง คือพับไว้แบบนี้เลยนะครับ ไว้เก็บกระเป๋าสัมภาระนะครับ นี่ได้เยอะมากๆนะครับ ซุ้มล้อต่างๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้ และเวลาปิดนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เราจะ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เท้านะครับ แตะตรงนี้นะครับนี่เป็น kick sensor นะครับ ปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สะดวกสบายออปชันฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport เป็นตัว Elite Edition นั่นเองนะครับ ภายในจะเป็นโทนดำนะตัดกับตัวเบาะหนังที่เป็นสีน้ำตาลที่เป็นเอกลักษณ์ของคันนี้นั่นเองนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจนะครับ เป็น keyless แบบนี้นะครับ มีด้วยกัน สอง ชุด เป็นรุ่น push start นะครับ เหยียบเบรกกด push start เสียงเครื่องนุ่มๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ common rail ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ในส่วนของเบาะด้านข้างก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นในส่วนของเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ อันนี้จะเป็นต้องบอกว่าเบาะนะครับ สะท้อนความร้อนนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยนะครับ นิ่มมากๆนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ แผงประตูก็จะเป็นสีโทนดำตัดกับหนังสีน้ำตาลนะครับ มือจับจะเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ สีโทนดำแบบนี้เลยนะครับ ใหม่ๆนะครับ และคันนี้กลิ่นใหม่เตะจมูกมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับ และในส่วนของหน้าจอนะครับเขาอัปเกรดเป็นหน้าจอขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับตัว Minor Change คันนี้นะครับออปชันมีเดียมีให้ครบเลยนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มีในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay นะครับ มาให้ครบเลยนะครับ มีแผนที่นำทางมาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ นี่มีกล้องนะครับ Smart View สามร้อยหกสิบ องศามาให้รอบคันเลย ระบบแอร์นะครับ จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแยกนะครับ อิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับ มีช่องอ่า ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ สอง ตำแหน่งนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ตำแหน่ง Power Outlet ตรงนี้อีก หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ และสำหรับเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ มาพร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมีให้ครบถ้วนเลย และสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับใช้น้อยจริงๆนะครับ เพราะไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกรนะครับ มีประวัติเข้าสู่ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ ยังมีในส่วนของเรดาร์ Adaptive Cruise Control นะครับ หรือระบบช่วยในการขับขี่แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับ เกียร์ Paddle Shift มีให้นะครับ และยังมีในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้นะครับ เป็นรุ่น push start นั่นเองนะครับ กระจกนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับ และคันนี้นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลย คู่มือ book service นั่นเองนะครับ รถสวยไมล์น้อยต้องมีคู่มือการันตีแน่นอนนะครับ และคันนี้นะครับ มีประวัติดูแลศูนย์ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และระยะล่าสุดนะครับนี่ ลูกค้าเพิ่งเข้ามานะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ และรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ รับประกันนะครับศูนย์ห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะครับใช้กันต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับ และนี่นะครับจะเป็นเบาะตอนหลังนะครับ หรือห้องผู้โดยสารด้านหลังนั้นครับ เบาะใหม่จริงๆนะครับ คันนี้แบบตัวรถนะครับใหม่จริงๆกลิ่นใหม่มากๆเลยนะครับ ย้ำคำว่าใหม่หลายรอบมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เบาะนิ่มมากๆนะครับ หนังนิ่มมากๆ เป็นหนังสะท้อนความร้อนด้วยนะครับสำหรับเทคโนโลยีใหม่นั่นเองนะครับ และเวลาที่เราจะขึ้นแถวที่สามนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เราจะพับเบาะตรงนี้นะครับแล้วเขาจะตีลังกาไปแบบนี้เลย นี่ นะครับและเบาะแถวสุดท้ายนะครับไม่มีการใช้งานเลยนะครับย้ำนะครับว่าไม่มีการใช้งานนะครับเพราะเจ้าของเดิมนะครับแจ้งว่านะครับพับไว้อย่างเดียวเลยนะครับไม่มีใครนั่งเลยนะครับนี่ใหม่จริงๆนะครับซุ้มล้อต่างๆไม่มีริ้วไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่เบาะแถวด้านนี้เหมือนกันนะครับใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเวลาที่เรานะครับเอาลงเราก็กดลงง่ายๆเลยนี่แล้วก็ยกขึ้นปุ๊บ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เลยนะครับมีตัวติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิก สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเด็กๆนะครับมีลูกน้อยนะครับคันนี้นะครับมีระบบความปลอดภัยนะครับตัวติดตั้งอะไรมาให้ครบถ้วนระบบแอร์นะครับมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับแต่รุ่นท็อปสุดนี่เขาจะมีในส่วนของจอเพดานนะครับปาเจโร่เขาจะมีจอสองจอนั่นเองนะครับจอด้านหน้าและจอเพดานนั่นเองนะครับและพลาสติกห่อหน้าจออะไรต่างๆนะครับคันนี้ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับและยังมีในส่วนของหูฟังไร้สายนั่นเองนะครับนี่มีให้นะครับสองอันเลยนะครับยังห่อพลาสติกอยู่เลยนี่นะครับสามารถเชื่อมต่ออ่าที่จอเพดานตัวนี้นะครับเล่นเครื่องเล่นนะครับดูหนังดูซีดีอะไรต่างๆนะครับหรือจะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับแล้วเอาผ่านหูฟังตรงนี้นะครับจะไม่รบกวนนะครับเสียงภายในห้องโดยสารเลยนะครับสำหรับโหคันนี้ออปชันฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถภายในเครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ากันครับและนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับบอดี้เดิมๆเลยนะครับแก้มสองฝั่งซ้ายขวาฝากระโปรงไม่มีขันไม่มีงัดแงะนะครับไม่เคยทำสีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรูกลมๆนะครับเม็ดอาร์คลูกศรต่างๆนะครับยังอยู่ครบทุกจุดแผ่นกันความร้อนนะครับสติกเกอร์นะครับมอกนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับรอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานจากโชว์รูมอยู่ครบทุกจุดเครื่องยนต์ใสสะอาดมากๆอันนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับสังเกตได้ว่าเครื่องใหม่มากๆนะครับไม่มีสั่นไม่มีเคกแต่อย่างใดนะครับรถไม่เคยมีปัญหานะครับดูแลเข้าศูนย์ตลอดนะครับและรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเขาประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเขาเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนั่นเองนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับและราคาก็ลดลงจากป้ายแดงไป สี่ถึงห้า แสนเลยนะครับราคาประหยัดไปนะครับต้องบอกว่าหลายแสนบาทนะครับและได้รถสวยนะครับปีใหม่ไมล์น้อยนะครับสภาพดีมี warranty ศูนย์นะครับใครหาอยู่ต้องห้ามพลาดเลยนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับพิเศษจริงๆนะครับโปรโมชั่นของแถมจัดเต็มจริงๆนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับซื้อได้สดและจากไฟแนนซ์ซื้อสดไม่บวกแวตซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับของแถมก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับกรณีลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็มีไฟแนนซ์นะครับบริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเซ็นฟรีนะครับและผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะครับไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับเซ็นฟรีส่งฟรีของแถมจัดเต็มนะครับไม่ซื้อได้ยังไง นะครับและใครที่กำลังนะครับมองหาต้องบอกต้องรีบต้องไวเลยรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับและสำหรับร้านเรานะครับตั้งอยู่บนถนนนะครับบางบัวทองนะครับติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยนะครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับสามารถปักหมุดหรือ search ใน Google Map ก็ได้นะครับไลออนคาร์รถมือสองนะครับเราปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมกันได้ทุกวันเลยนะครับและก่อนที่เราทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่เลยนะครับลูกค้าจะได้รถสวยสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับหรือจะโทรมาหรือ TikTok นะครับเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางจริงๆนะครับสนใจนะครับรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับรถสวยคุณภาพดีของแถมจะเต็มต้องที่นี่เท่านั้น